มาครับทุกคน วันนี้เราจะไปฟาร์มเพชรกัน จะไปลงดันฐานลับนะ ฐานพวกลัทธิ ผมจะเอาคลาสนี่ไป เอเลี่ยนผมระดับสามแล้วนะทุกคน วิ่งไวขึ้นนะ เมื่อหลอดจะเมื่อหลอดชาร์จเต็มนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลย ขั้นสามแล้ว ระดับสามแล้วนะ เอเลี่ยนของผม ไปฟาร์มเพชรกันทุกคน ก็เดี๋ยวเราไปเข้าห้องกันเลย โหลดเลย เข้า map กัน กดคนเดียวเลย โซโล่ กดไปทุกคน พร้อมลุย เดี๋ยวผมจะรีบฟาร์มก่อนเลยนะทุกคน อัพแคมป์ไฟ อัพ อัพโต๊ะให้มันขึ้นสูงๆก่อนนะ อัพแคมป์ไฟให้เป็นเลเวลหก แล้วผมก็ค่อยค่อยไปเปิดดันนะ มันต้องวิ่งหาดันด้วย ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนนะทุกคน ต้องหาดัน ต้องเปิดแผนที่ดูวิ่งดูรอบๆ ตัดไม้ใส่แคมป์ไฟก่อน ก็ฟาร์มกันต่อ วันที่สามแล้วทุกคน หาตะปูนะ ตะปู เอ้ยไม่ใช่ตะปู ตะปูพวก อันนี้ เศษเหล็ก อ่า เจอถังน้ำมัน โอเค เยี่ยม เยี่ยมเลย เนี่ยผมก็วิ่งมาสักพักแล้วยังไม่เจอดันเลยนะ หาฟาร์มกันต่อทุกคน ฟาร์มพวกตะปูพวกน็อตใช้เยอะมาก อืม อ่า บนบ้านมีกระสุนไรเฟิลนะ น้ำมันหยิบไป เก็บไปให้หมด เหล็กนี่แผ่นโลหะ มีกล่องด้วย อ๋อ ได้เสื้อหนังนะ โอเคเลย เยี่ยม ของเต็มนะ กลับก่อน เอาของไปยัดโต๊ะก่อนทุกคน ถังน้ำมันก็เอาไปใส่โต๊ะเลยทุกคน เอ้ย เอาไปใส่ไฟเลยทุกคน โอเค เยี่ยมระดับสี่แล้ว แมปใหญ่ขึ้น หาเจอง่ายขึ้นแล้ว แมปใหญ่แล้ว ปรุงเนื้อกินก่อนทุกคน หิว ดูดิครับได้ยัง อ่า โต๊ะได้ละ โอเคโต๊ะ แล้วก็จะทำหม้อกับโอไบฟิลด้วยนะ ผลิตปุ๋ยชีวภาพ เอาไปใส่แคมป์ไฟ ฟาร์มกันต่อทุกคนยาวๆ วันที่ห้าแล้ว ผมยังไม่เจอดันเลยทุกคน หาดันไม่เจอนี่จบเลยนะ ดูครับของได้ยัง โอเค ได้หม้อครับหม้อได้ละ ครับหม้อ แล้วก็โต๊ะนี่นะ โอไบเฟล อะไรสักอย่างนี่แหละ ตั้งไป ตั้งไป ฟาร์มกันต่อทุกคน หาของกันต่อ ถังน้ำมัน โอเค เยี่ยม เหล็กเก็บไป เก็บไปให้หมด ทุกอย่างจำเป็นหมด เก็บไป เศษเหล็กเก็บไป อ่า ตอนนี้ก็แคมป์ผมจะเวลห้าแล้วทุกคน ต้องตัดไม้ไปใส่ก่อน วันที่สิบ อืม ตัดไม้ไปใส่ พอดี น่าจะขึ้นเวลห้า โอเค โอเค แมปใหญ่ละ ฟักทอง นี่เก็บรัวๆเลยทุกคน เก็บกันรัวๆ นี่เห็นไหม มันขึ้น มันขึ้นซ้อนกันเนี่ย ผมก็จะไม่อดตายแล้ว นี่ทุกคนทำไมมันไม่ทำอัตโนมัติให้ผมวะ ผมก็ไม่เข้าใจวะ มันต้องรอทำเอง เดี๋ยวกลางคืนจะมาแล้ว แต่รอเช้าเราลองวิ่งไปสำรวจดูทางโน้นข้างบนนะ รอบๆข้างบนให้หมดเลย ดูว่าจะเจอดันเปล่า นี่เราคราฟแม่นี่ได้ยัง ไม้สามสิบ โอ้ ไม้ขาดอันเดียวอ่ะ หาตัดไม้แถวนี้ได้ป่าวะ ดูดิมีไม้ มีต้นไม้ มีต้นไม้ เราจะได้มีน้ำมันใช้กันแล้ว แต่มันออกนานมากเลยนะทุกคน กว่ามันจะออกมาสักถังหนึ่งอะ ใช้เวลาโคตรนาน โอเค ซอสสามห้า ไม้ยี่ห้า ไม่ยาก ไม่ยาก เดี๋ยวเราไปฟาร์มกัน เดี๋ยวรอเช้าก่อน ตอนนี้ก็ทำซุปทิ้งไว้ก่อน ทุกคนจะเช้าแล้ว ลองวิ่งไปดูข้างบนดิ จะเพื่อเจอ ผมยังไม่เจอดันเลยอะ ผมไม่อยากสร้างเรดาร์ มันเปลืองของอะ ถ้าสร้างเรดาร์มันจะน่า น่าจะเจอดัน เก็บไปก่อน โรงพยาบาลตรงนี้ มาหรือยัง ยังไม่มาดิ โรงพยาบาล เข้าโรงพยาบาลดูก่อน น่าจะเจอ นี่แบนเนจ มีเค้กด้วย กดเอาไว้ก่อน ยังไม่กิน เก้าอี้ มีอะไรอีก ในชั้นมีอะไรบ้าง เอแบนเนจ โอ้ มีแบนเนจผมเยอะมากเลยว่ะ สวยสวยสวย หมาป่าตาแดงนี่น่ากลัว อันนี้ อะไรวะน่ะ ไม่มีถังน้ำมันด้วยว่ะ ตรงนี้มีกล่อง โในเพจวะ ยิงอย่างตรงนี้ไง เอาไรเฟิลสองหัวเลย โอ้โห แรงแรงแรง เอาปืนรังสียิง กระถังน้ำมันว่ะ ตรงนี้มีบ้าน ผมยังไม่เจอดันเลยวะ มันอยู่ตรงไหนวะ โอ้ โดนกับดักอีก โอ้ แย่แย่ นี่มาแล้วทุกคน เครื่องเจาะน้ำมันของผม เอาไว้ตรงไหนดี มันจะได้ไหลลง น้ำมันออกมาจะได้ไหลลงไปเลย เยี่ยม เยี่ยมเลยทุกคน ดูเลยผมทำซุปไว้บานเลย เราก็ไม่หิวกันแล้วทีนี้ อยู่ทาง นี่นี่นี่ใช่ป่ะ อ้าว เจอแล้วว่ะทุกคน เดี๋ยวมาลงกัน เดี๋ยว เรากลับไปเตรียมของก่อน ฟาร์มตรงนี้อีกหน่อย เดี๋ยวพรุ่ง เดี๋ยวเช้าเรามาลงกันเลย มาทุกคนแต่เช้าแล้ว เดี๋ยวเราไปลงกันเลย ภารกิจเรานะ วันนี้คลิปนี้ ไปฟาร์ม ตึกโจร ตึกโจรบ้าอะไร ค่ายโจร ซุ้มโจรแล้วกัน เรียกง่ายๆ ซุ้มโจร อะไรวะ อ๋อ ทางนี้ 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 เดี๋ยวเราเคลียร์หมาป่าก่อน ภารกิจเรา ดูซิจะไหวไหม มือใหม่ด้วย หัดเล่นคนเดียวเนี่ย ระดับที่หนึ่งนะ นี่ผมเห็น พวกคนไอ้นี่เขาทำกัน เอ๊ะ ไม่ได้ต้องเข้าไปก่อนให้มันออกมาก่อน อ่าบักมันบัก ยิงยิง เอแตก หมดยังฝั่งนี้ อืม เข้าหัวนะทุกคน เข้าหัว เข้าหัวหมดยัง หมดแล้วบ้างชั้นแรก โอเคชั้นแรกผ่านทุกคน ชั้นต่อไป ชั้นที่สอง เอาว่ะลุ้นว่ะ ลุ้นว่ะ ไรเฟิลยิงหัวเลย นี่ยิงฟรีทุกคน สวย ชิวๆนะงานนี้ งานนี้ชิวเลยอ่ะ โอเคมีอีกปะ นู่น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  เฮ้ยไม่ได้ต้องหันปืนมาทางนี้ว่ะ เดี๋ยวมันเยอะให้มันเห็นว่ะ เออ อย่าให้ตัวใหญ่มันเห็นก็พอให้ตัว ไอชุดแดงนะให้ชุดแดงมันเห็นผมว่า ไม่ทันผมหรอก ตรงนี้เยอะหน่อย นี่ เอาปืนไรเฟิลยิง เอาไรเฟิลยิงเอ้ยไม่ใช่ไรเฟิล นี่ หิวว่ะดีนะเอาศัตรูมาด้วย สองอันพอป่ะวันนี้ ผมไม่เจอหัวว่ะเห็นหัวเห็นหัว ยิงให้ยิงฟรีได้ฟรีได้ฟรีได้ แต่เป็นจี มีตรงไหนอีก ตรงไหนอีกตรงไหนอีกหมดยังอ๋อข้างบนข้างบนข้างบนนู้น โอ้ย เอาไรเฟิลยิงหัวครับทุกคน ไรเฟิลยิงหัวครับทุกคน หัวแตกเลย นี่โหลดช้ามากกระสุนนั่นผมว่าละโจรแม่งมาวันนี้ด้วย อีกสองนาทีทันมาวะ เฮ้ย ไม่ยิงไม่ได้วะ ยิงเอาสียิง เออกูเกือบตาย มีได้มีแมนเนจมาด้วย เอ็กซีไม่ได้ด้วย ต้องลง ผมว่าได้กลับบ้านก่อนแน่เลยวะ โจรมันจะมาแคมป์คืนนี้ด้วย ยิงไป ยิงไป เราไวกว่าเว้ย ไอตัวนี้ต้อง ไรเฟิลสอย เข้าหัว เข้าหัว จะหมดแล้ว นี่ยิงฟรีได้ว่ะ ทันหัวอีกนาทีเดียว ก็ยืนบัฟว่ะ เราก็ยิงฟรี เหลืออีกชุดหนึ่ง อุ้ย มันมา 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 มันมีตัวยิงไกลอยู่โน่นอีก หัวหน้าไม้ ลาก เอ้ย หมดแล้วว่ะ เปิดได้ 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 อุ้ย เพชร เพชร เอทุกคน ภารกิจผมสำเร็จว่ะ ผมสามารถ โซโล่คนเดียวได้ แต่ว่าระดับหนึ่งนะ กล่องทองดูดิได้เลย ได้อะไรอ่ะ โอ้ได้ชิ้นส่วน อุ้ย โอ้ได้ชุดหนามว่ะ โอ้แจ๋วเลยแจ๋วเลยอย่างงี้ กลับก่อนเลย โอเค ภารกิจถือว่าสำเร็จนะทุกคน ภารกิจผมสำเร็จแล้ว ไหน ไหนโจรมาวันนี้ไม่ใช่เหรอ หรือไม่มา เอไม่มา ก็ดีเลย ศัตรูกิน โอเคทุกคน โอ้ เท่ๆนะ ถือว่าภารกิจสำเร็จ ใครชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ใครเข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะทุกคน คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะ เสร็จสิ้นแล้วสำเร็จนะภารกิจผมวันนี้ นะ ลงดันคนเดียวนะ แต่มันเป็นระดับง่ายทุกคน เอาไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคน วันนี้ก็สวัสดีครับ